มาทุกคนเดี๋ยวแฟร์จะพาทุกคนมาดู step การชำระบิลนะคะ ว่าเวลาที่เรามีบิลประเภทต่างๆเนี่ยเราจะเริ่มชำระบิลจากที่แอปไหนก่อนดีเพื่อให้ได้เงินคืนเยอะที่สุดนะคะ ทุกคนจำแผนภาพนี้ได้ไหมคะ ที่แฟร์เคยอธิบายไปเมื่อตอน อี พี สอง ใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละ อี พี แรกๆค่ะ แฟร์อธิบายไปคร่าวๆนะ เดี๋ยววันนี้แฟร์ก็จะมาเจาะลึกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กว่าทุกคนจะเรียนรู้มาถึงข้อมูลตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักแอปในแอปนอกคุ้มที่หนึ่งคุ้มที่สองถึงคุ้มที่แปดแล้วเนาะโอเคตรงนี้แฟร์จะไม่พูดแล้วนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะเริ่มจากคนที่ไม่มีบัตรเครดิตก่อนนะคะ ว่าเวลาเรามีบิลเนี่ยเราจะเริ่มชำระจากแอปไหนดีสำหรับคนไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยจะชำระได้แค่แอปในเท่านั้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้เงินคืนจากแอป Shopgenix นะ วิธีการนะคะก็คือถ้าเราต้องการที่จะซื้อของในแอป Shopee หรือ Lazada ให้เราเปรียบเทียบนะคะว่าระหว่างสองแอปเนี้ยที่ไหนถูกกว่า ถ้าหากว่าราคาพอๆกันให้เราเลือกซื้อที่แอป Lazada ก่อนนะคะ เพราะว่าทาง Shopee และ Lazada เนี่ยมีข้อจำกัดที่เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถซื้อได้ สิบ บิลต่อเดือนแอปละ สิบ บิลนะ แล้วใน Lazada เนี่ยมีบิลให้เราเลือกชำระแค่ สามถึงสี่ บิลเท่านั้นนะคะ ปกติก็จะไม่เกิน สิบ บิลกันอยู่แล้ว ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเราจะต้องเหลือโควต้าไว้ชำระบิลใน Shopee นะคะ Shopee เนี่ยเราชำระบิลได้เยอะมาก ซึ่งบางทีมันก็จะเกิน สิบ บิลใช่ไหมดังนั้นให้เราเลือกชำระใน Lazada ก่อนเป็นหลักนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องซื้อใน Lazada ก่อนเป็นหลักก็เพราะว่าทาง Lazada คืนเงินให้กับทาง Shopgenix อะค่ะ หรือว่าคืนให้เราเนี่ยมากกว่าของ Shopee นะคะ สูงสุด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งทาง Shopee เนี่ยให้เราสูงสุดแค่ หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากในเรื่องของการซื้อสินค้าแล้วเรายังมีบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า เอ เอส รายเดือนหรือว่า เอ เอส Fiber นะคะ ที่เราจะใช้หลักคิดเดียวกันเลย ก็คือให้เริ่มชำระที่แอป Lazada ก่อนนะคะ โดยเวลาชำระบิลให้เราเลือกชำระใน Lazada Wallet ก่อนนะคะ ส่วนการซื้อสินค้าในแอป Lazada เนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าทุกคนจะชำระแบบไหน จะชำระแบบเก็บปลายทาง ชำระแบบโอน ชำระแบบผ่าน Lazada ธรรมดาผ่าน Lazada Wallet อันนี้คือแล้วแต่ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟค่า เอ เอส นะคะแนะนำว่าให้เลือกชำระใน Lazada Wallet ก่อน สรุปคือถ้าเราจะซื้อของจะชำระบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า เอ เอส รายเดือนหรือ เอ เอส Fiber ขั้นตอนแรกให้เราเลือกชำระใน Lazada ก่อน โดยชำระผ่าน Lazada Wallet จนครบ สิบ บิลนะคะ หลังจากครบ สิบ บิลแล้วก็ให้เราขยับมาดูใน step ที่สองค่ะ ก็คือแอปในเหมือนกัน แต่แอปนี้เป็นแอปของ Shopee ค่ะ อ่าพอมาถึง Shopee เนี่ยเราก็จะไม่มีในส่วนของบิลค่าน้ำค่าไฟค่า เอ เอส แล้วนะคะ เพราะว่าเราชำระไปในของ Lazada แล้ว แต่ในเรื่องของการซื้อสินค้าบางทีใน Shopee กับ Lazada มีสินค้าไม่เหมือนกัน บางทีเราอาจจะมีบิลหลงเหลือมาบ้างที่เราจะซื้อใน Shopee ใช่ไหมคะ ก็ให้เราซื้อได้ปกติเลย ส่วนบิลอื่นๆที่ไม่สามารถชำระใน Lazada ได้เนี่ย เราก็มาชำระใน Shopee แทน แต่สิ่งที่แฟร์จะเน้นนะคะก็คือให้เราชำระผ่าน Shopee Pay ค่ะสำหรับ Shopee เนี่ยเราก็จะได้เงินคืนสูงสุดอยู่ หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น step การชำระเงินให้ได้เยอะๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะ เราก็จะได้เงินคืนอยู่แค่คุ้มเดียวเนาะ คือคุ้มที่หนึ่งค่ะ การเชื่อมจากแอป Shopgenix ไปที่แอป Shopee และ Lazada โดยตรง แล้วก็ได้เงินคืนมาที่เป็นคะแนนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดู step การชำระบิลของคนที่มีบัตรเครดิตกันดีกว่านะคะสำหรับคนมีบัตรเครดิตเนี่ยวิธีการชำระบิลให้คุ้มค่าแล้วก็ได้เงินเยอะที่สุดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็คือ ให้เราเริ่มจากการซื้อสินค้าในแอปของ Lazada ชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่า เอ เอส รายเดือนหรือว่า เอ เอส Fiber นะคะ ใน Lazada ด้วย Lazada Wallet แต่จะต้องผูกกับบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ที่ให้ผูกกับบัตรเครดิตเพราะว่าเราจะได้สะสมค่าบัตรเครดิตแล้วเอาไปชำระใน Shopee แล้วก็ได้เงินคืนในทางที่สองค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้ก็ให้เราเลือกชำระบิลใน Lazada ให้ครบทั้ง สิบ บิลก่อนนะคะ นอกจากจะไม่มีบิลให้เราชำระแล้วได้เงินคืนจริงๆนะคะ ก็ให้เราขยับไปใน step ที่สองก็คือแอปในที่เป็นแอปของ Shopee ค่ะสำหรับ Shopee เนี่ยก็จะเป็นการจ่ายบิลของ ดี แท็ก ของ True ของประกันสังคมม สี่สิบ ค่ะ งวดรถค่ะ บัตรเครดิตค่ะ บ้านค่ะ เอ่อ เทอมลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามที่จะจ่ายตรงนี้นะคะ ให้ครบเกือบ สิบ บิลนะคะ อย่าเพิ่งครบ สิบ บิล ให้เหลือโควต้าไว้ชำระบัตรเครดิตของเราด้วย วิธีการชำระเงินใน step ที่สองของ Shopee เนี่ย เราจะใช้เป็น Shopee Pay เท่านั้นนะคะ ดังนั้นมันเลยไม่สามารถที่จะผูกกับบัตรเครดิตได้ ให้เราใช้เป็น Shopee Pay แทน เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ส่วนลดในเรื่องของค่าธรรมเนียม คูปองพิเศษที่ได้จากทางร้านหรือว่าทาง Shopee นะคะ ซึ่งมันลดเยอะกว่าปกติ สมมุติว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะต้องชำระบัตรเครดิตที่เราสะสมคะแนนไว้ทั้งหมดประมาณ สาม ใบนะคะ ก็ให้เราใช้ชำระบิลอื่นๆไปสักประมาณ เจ็ด นะ แล้วก็เหลือให้เราชำระบัตรเครดิตด้วย สาม ใบของเรานะคะ หรือว่าใครที่มีบิลที่จะต้องชำระเยอะจริงๆเนี่ยเกิน สิบ บิล ทั้งใน Lazada ก็ใช้ครบมาแล้ว สิบ บิล ใน Shopee ก็ใช้มาเกือบ สิบ บิลแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามันเยอะจริงๆเนี่ยก็ให้เราหันไปใน step ที่สามนะคะ ขยับมาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจ่ายในแอปนอกไม่ว่าจะเป็นใน True Money Wallet หรือว่าใน Dolphin หรือว่าแอปของนั้นๆโดยตรงนะคะ อย่างเช่นแอป ดี แท็ก แอป เอ เอส พวกนี้ค่ะ ให้เราไปจ่ายในนั้น แต่ว่าวิธีการจ่ายก็คือให้เราผูกบัตรเครดิตในการชำระนะคะ เราถึงจะสะสมเงินคืนจากบัตรเครดิตมาชำระใน Shopee เราถึงจะได้เงินคืนในอีกทางหนึ่งค่ะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นแนวคิดคร่าวๆนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องเริ่มจาก Lazada ก่อน แล้วก็มา Shopee แล้วก็มาแอปนอกที่เป็น True Money Wallet หรือว่าแอป Dolphin นะคะ ที่เราจะต้องเริ่มจากแอปในที่เป็นแอป Shopee และ Lazada ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ค่าเงินคืนหรือว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคืนมา สอง ทางนะคะ เห็นไหมว่าอย่างใน Lazada เองเนี่ยเราจะได้ทั้งคุ้มที่ หนึ่ง แล้วก็คุ้มที่ เจ็ด นะคะ ก็คือคุ้มที่ หนึ่ง ก็คือเราเชื่อมจากแอปของ Shopgenix ไป Lazada โดยตรง อันนี้เราก็จะได้คะแนนแล้ว หนึ่ง คุ้มนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราชำระทุกอย่างผ่านบัตรเครดิตบิลค่าน้ำค่าไฟค่า เอ ไอ เอส เนี่ยด้วยบัตรเครดิตใน Lazada Wallet นะคะ เราก็จะได้สะสมในคุ้มที่ เจ็ด ทางอ้อมนะคะ และเอาเราเอาคุ้มที่ เจ็ด ทางอ้อมเนี่ยมาชำระใน Shopee และเราก็จะได้เงินคืนอีกรอบหนึ่งจากทาง Shopee ที่คืนเข้าไปในแอป Shopgenix ค่ะ ซึ่งบัตรเครดิตที่เราไปชำระใน Shopee เนี่ยก็จะเป็นคุ้มที่ แปด นะคะ ที่เราได้ตรง step ที่ สี่ ตรงนี้เลยค่ะ โอเค ทุกคนตรงนี้พอจะเข้าใจไหมคะ โอเค ก็ให้จ่าย step ตามนี้เลยนะคะ เราถึงจะได้เงินคืนเยอะนะคะ อันนี้ก็จะคือแฟร์เรียงความคุ้มค่ามาให้ทุกคนแล้วค่ะ หากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการจะสอบถามแฟร์เพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งต้องการที่จะแบ่งปันเทคนิคที่ดีกว่าที่แฟร์สอนนะคะ ก็ให้ทุกคนเม้นบอกแฟร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะไปคุยกับทุกคนเลยค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แฟร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ประกาศเพื่อขอความร่วมมือ ไม่อนุญาตให้ดูดคลิปหรือรูปภาพในช่องไปตัดต่อหรือดัดแปลง แฟร์แบ่งปันจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท หากพบเห็นจะขอปรับคลิปละ หนึ่งหมื่น ตามกฎหมายนะคะ หากต้องการใช้งานคลิปนี้ แนะนำให้กดแชร์ลิงก์เพื่อไปแบ่งปันเพื่อนๆแทนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ